ราคาแบบคนที่เขาขาย
ก็ ล้มเรียน ถ้าราคาตามไปนี่โดยทั่วๆไปเนี่ย อืมพยายามมองตรงนั้น
ของอีกนะ
ครับ
ส่วนมาก
ด้วยด้วย นั่นตัวโน้นแพงสุดนกไข่ไล
ถ้าถ้าขนมันเปลี่ยนมันก็
มันก็เป็นสีเดิม
เหมือนเดิม
เป็นสีเดิม
สำคัญมันจะทันเปลี่ยนหรือเปล่าจะตายซะก่อน
จริง
พอ
พร้อมไหมครับ พร้อมครับ
ทางชุด ปฏิบัติงานของสำนักป้องกัน ปราบปรามควบคุมไฟป่านะครับกรมอุทยานแห่งชาติครับ ในกรณีของได้การสั่งการของท่านอธิบดีกรมอุทยานนะครับนายจุมพลไปตรวจการค้าสัตว์ป่าที่ตลาดสมบัตินะครับ พบ นก ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองตัวนะครับกรงอีกประมาณแปดสิบแปด กรงเราที่เราได้กระทำมาเนี่ยก็ทำตามคำสั่งในการกวดขันและเร่งรัดจับกุมเพิ่มขึ้นครับ กับเราไปซื้อของ อาจจะไปซื้อว่าที่นี่อาจจะมีนก หัวจุกที่ที่ที่หนึ่งหรืออาจจะเป็นที่สัตว์สัตว์ป่าอีกที่หนึ่งในจตุจักรเนี่ยลักษณะแบบประจวบนะครับในโซนพวกนี้อยู่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแล้วก็นำเข้ามาได้แต่นกพวกนี้จะนิยมที่ที่ที่ภาคใต้ส่วนมากนะครับเพราะเขาเขานิยมเล่นกันชื่ออยู่แล้วครับนะครับเราได้สำรวจว่าตลาดไหนเราจะไปดำเนินการแบบไหน
สักสองสามรายชื่อนะครับตลาดที่ค่อนข้างเยอะ
ในตรงนี้ เป็นเป็นแบ็คลิสต์เราอยู่แล้วนะครับ
ที่ตอนนี้มีตัวแทนคสชลงไปด้วย
ในกรณีวันนี้ไม่ไม่มีนะครับ
ประมาณประมาณ สามร้อยสี่ร้อยบาท ใช่ก็มาเลือกมาเลือกได้ก็จะเลือกเลือกเกรดก็เหมือนมีเกรด A เกรด B เกรด C ให้มาเลือกคัด